ด้วย
อย่างในพุทธศาสนาเรามีไหมอาจารย์คำว่าการุณยฆาตเนี่ยมีไหมฮะ
การุณยฆาตมันมันเป็นอีกบริบทหนึ่งในสมัยพุทธกาลมันมีอยู่
โอ้มี
แต่ว่ามันเป็นเฉพาะบริบทของคนที่เป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนวิธีการพิจารณาอสุภะก็คือพิจารณาว่าร่างกายมันเน่าเสื่อมสลายแตกทำลายยังไงมันเป็นความไม่ใช่ตัวตนยังไงพอเวลาเขาเห็นตามนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บรรลุธรรม
ฮะ ครับ อ่า ครับ
เมื่อบรรลุธรรมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกอิดหนาละอาใจต่อการมีชีวิตต่อไปสลดสังเวช
อ่า
เพราะว่าอยู่ต่อไปก็ไม่เป็นไรแล้วจบกิจแล้วก็เลยทำลายชีวิตตัวเองก็ด้วยการฆ่าตัวตายตัวเองซะอย่างเงี้ยเออใช่เพราะว่าพระอรหันต์เนี่ยหมดสิ้นกิเลสตัณหาหมดแล้ว
ฮะ ครับ
ก็พากันฆ่าตัวตายพระพุทธเจ้าเลยบัญญัติว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยถ้าฆ่าตัวตายหรือฆ่าชีวิตมนุษย์เนี่ยปรับอาบัติปาราชิกไม่ให้ฆ่าตัวตาย
โอ
ใช้่
โหมีมีพุทธกาลมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่มีมีอย่างนี้ด้วยใช่แต่นั่นคือพระอรหันต์นะไม่ใช่ว่าปุถุชนคนธรรมดาเพราะเขาสิ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหมดแล้วแต่มนุษย์เราเนี่ยจะตัดสินใจทำลายชีวิตตัวเองเพราะมันเกิดจากความทุกข์ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกนี้ด้วยการเป็นป่วยป่วยไข้แล้วก็แล้วแต่แต่พระพุทธเจ้าสอนเราว่าไอ้เหล่านี้มันเป็นผลของการกระทำ
ครับครับ อ๋อ อ่า
เช่นเราป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากมีชีวิตแล้วมันทรมานร่างกายขาจะตัดอะไร
เออ ครับ
เราอย่าลืมว่านั่นคือผลของการกระทำของตัวเราเองเพราะเรากินน้ำตาลมากเกินไปจนทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บจากการป่วยไข้ในสิ่งเหล่านี้
อ่า ครับ
ดังนั้นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเราต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง
ต้องยอมรับมัน
ถูกต้องถ้าเราทำลายชีวิตตัวเองไปเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนำไปสู่การทำให้เราเนี่ยเศร้าหมองก่อนตายถ้าเราคิดจะทำลายชีวิตตัวเองมันจะเกิดกรณีหนึ่งคือมันจะเริ่มรู้สึกกลัวกลัวว่าหลังความตายจะเป็นยังไง
อืม จะเป็นยังไง
หลังจากนี้จะเป็นยังไงช่วงใกล้ตายจะเป็นยังไงแม้หมอจะบอกไม่ทรมานแค่หลับไปเฉยๆแต่มันจะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่จะเกิดความกลัวพระพุทธเจ้าบอกว่าอารมณ์นี้เรียกว่าอารมณ์ของความเศร้าหมองอารมณ์ของความเศร้าหมองเนี่ยจะนำไปสู่นรกเดรัจฉานเปรตไม่ใช่ไปสู่สุคติดังนั้นคนที่คิดจะฉีดให้ตัวเองเสียชีวิตไปเนี่ยคิดดีๆก่อนนะว่าในขณะก่อนตายเนี่ยตัวเองจะมีอารมณ์ไหนเกิดขึ้น
อืม คุณแล้วคุณจะมั่นใจได้ไงว่าฉันจะไม่เศร้าหมอง
ถูกต้องเพราะสุดท้ายแล้วคนมันมันเศร้าหมองแน่นอน
อ่า
เมื่อเศร้าหมองมันก็จะสร้างเหตุปัจจัยในการนำไปสู่ทุคติแต่มันไม่ใช่แค่จิตสุดท้ายอย่างเดียวมันบวกกับความลาดเอียงเทเอียงในการใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วย
อืม ครับ
เช่นตลอดชีวิตคุณเกลือทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตเลยชั่วมาตลอดอย่างเงี้ย
จริงค่ะอาจารย์จริงค่ะ
เออ ไม่เคยมีมุมดีเลย
ฉันว่า ฉันว่าแขกรับเชิญสองคนนี้แปลกๆกับฉันนะเอาจริง
อันนี้พูดแบบตามหลักเหตุหลักผลยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ๆยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะคุณผู้ชม
ยกตัวอย่างเฉยๆอ่า
นะ
ถ้าตลอดชีวิตเนี่ยชั่วมาตลอดเลย
อ่าทำดีทำเร็วมาตลอดเลย
อ่าทำเร็วทำชั่วมาตลอดจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยมันจะไปเกาะกับคุณธรรมความดีได้ยังไงในเมื่อความเคยชินในชีวิตเรามันเคยชินกับการทำเลวแต่ถ้าตลอดชีวิตเนี่ยทำดีมาตลอดชีวิตเลยจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยมีโอกาสเพราะลาดเอียงเทเอียงไงพระเจ้าวัดที่เปอร์เซ็นต์ของความลาดเอียงเทเอียงถ้าในโลกปัจจุบันเราพูดตัวเลขง่ายๆเช่นทำเลว
มันเป็นอย่างนั้น อ่า อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำดีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
โดยมากมันจะไปเกาะฝั่งนะเกาะฝั่งความเลวเพราะมันเป็นความเคยชิน
อ่า อ่า
ดังนั้นความเคยชินในตลอดชีวิตเราเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์วัดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยทำดีเกินกว่า
อ่า
ความไม่ดีถ้าเรามั่นใจตัวนี้โอเคทำได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าตลอดชีวิตเราเนี่ยเลวมาตลอดเลย
อืม
แล้วก่อนตายคิดว่าจะเกาะอยู่กับความเลวแน่ๆอันนี้อย่าเพิ่งทำลายชีวิตตัวเองเลย
อ่า